วิ่งก็อยู่ที่160 65หน้าไมล์650
อันนี้คือทับหรือยังหรือว่าตอนยังไม่ทำคะ
ยัง ไม่รู้อ่ะมันเครื่อง90,000
เครื่อง90,000
โอยโอยโอย
ใช่ครับแค่เครื่อง90,000
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนก็อยู่กับพี่ปายค่ะ ที่ช่องปายกึกนะคะ วันนี้นะคะพี่ปายนะคะจะพาทุกคนนะคะ ไปดูน้อง KR ของพี่ bell eiki กันค่ะ เพราะว่าก็ได้แต่งมาแล้วอะไรแล้วนะคะ ทีนี้จะพาไปดูว่าที่เขาแต่งเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยทุกคนลองไป add ที่ @789ฟันจีแล้วหรือยังคะ เพราะว่าที่ 789ฟันจีตอนนี้นะคะ เขามีอะไรสนุกๆมาให้ทุกคนเลือกเล่นมากมายเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการมีรายได้เสริมนะคะ บอกได้เลยค่ะ ที่นี่ที่เดียวจบครบที่ @789ฟันจีค่ะ นี่ค่ะ พี่เบลทำอะไรอยู่คะพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เช็ดรถครับผม
ไม่ค่อยจะรักเลยนะ ตื่น
ไม่ก็เห็นว่าจะรีวิวไงก็เลยมาเช็ดเพราะว่ามันจอดไว้นานตั้งแต่ขึ้นกรุงเทพอะว่าไม่ได้ขี่
อ๋อ อ๋อ สวยมากเลย ก็ มีน้องๆเขาอยากจะรู้อะค่ะว่า ในส่วนของ KR เนี่ย พี่เบลอะแต่งอะไรบ้างแล้วก็หมดไปประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง
เอา จากรถเดิมๆก่อนนะ รถเดิมๆซื้อมาอยู่ 33,000
โอ้
ครับรถเดิมๆซื้อมา 33,000 สภาพก็พอใช้ได้ ไม่ขี้เหร่แต่พอใช้ได้ วิ่งก็อยู่ที่160 65หน้าไมล์650
อันนี้คือทับหรือยังหรือว่าตอนยังไม่ทำคะ
ยัง
ตอนยังไม่ทำ
ใช่ ตอนยังไม่ทำตอนนั้นก็เอามาเก็บรายละเอียดกับช่างโตยคาบูลูกหนึ่ง
อือหือ
ก็หมดไปประมาณ 2,000 กว่าบาท
อืม
2,000 กว่าบาทแล้วก็ เลยตัดสินใจว่าอยากจะมี KR สักคันหนึ่งที่ว่าแรงๆอะไรอย่างนี้ ก็เลยเอาไปทำกับก็เลยไปติดต่อนดิน ติดต่อนดินเสร็จแล้วเอาไปทำกับช่างเบียร์ ก็จบอยู่ที่ มันไม่รู้อ่ะมันเครื่อง 90,000
เครื่อง90,000
โอยโอยโอย
ใช่ครับแค่เครื่อง 90,000 บาท
แพงกว่ารถอีกนะ
ใช่แพงกว่ารถอีก เครื่อง 90,000 อะไรภายนอกเดี๋ยวจะไล่ให้ฟังเดี๋ยวผมขอเช็ดแป๊บนึง
นี่ค่ะเขาเป็นคนที่แบบว่าพี่เบลเขาก็จะเป็นคนละเอียดเรื่องการเช็ดรถการดูแลรถมากนะคะแม้กระทั่งโซ่อะเขาเวลาเขา ล้างรถเสร็จหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็จะแบบว่าเขาก็จะมีการฉีดกันอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ
อันนี้ตั้งแต่ขี่อ่ะ แล้วก็ไม่ได้ล้างเลยจอด
อ๋อ อ่ะ
ฝุ่นเกาะเต็มเลยอะ
โอ้นี่ขนาดฝุ่นเกาะนะเขาว่าก็ยังเงาวับอยู่เลยนะ ดูดิ
แต่ถ้าล้างก็ใส่กิ๊กอะ แต่ยังไม่ได้ล้างเอาไว้ก่อนยังไม่อยากล้าง
อ๋อ ยังไม่อยากล้าง ตอนแรกอ่ะ พี่ ตอนแรกพี่ปายว่ากะว่าจะขอแต่ว่าจะรับน้องซะหน่อยแต่ว่าดูแล้วนะอันเนี้ยถ้าพี่ปายรับน้อง KR คันนี้นะน่าจะโกรธแบบโกรธจริงจังอ่ะ
กูได้รับศพมึงแน่นอนอ่ะ
ได้มีโกรธมีเคืองกันแน่อะ แล้วนอกจากเครื่องแล้วได้มีทำอะไรอีกไหม
ก็มีอะไรภายนอก จะให้เช็ดไหมหรือไม่ให้เช็ดแล้ว
ฮะ
ไม่ให้เช็ดแล้วใช่ไหม
ก็เช็ดก็ได้แล้วแต่พี่เบลเลยค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่ได้สวยไง
อ๋อ
แค่นี้แหละไม่ได้เช็ดเยอะ เช็ดแบบลวกๆพอได้ถ่ายรีวิวโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ
อือฮึ
โอเคมาเริ่มที่อะไรใช่ไหม
ใช่
ก็ชุดสีครับ ชุดสีประมาณ 18,000 กับ 20,000
อื
Okay.
ม
ฝา KTM ครับ
โอ้โห
ฝา KTM ไล่น็อต
อือฮึ
กึ่งแล้วก็จะมีน็อตนาคมทั้งคัน
โอ้โห
ทั้งคันนะครับย้ำว่าทั้งคัน แล้วก็จะมีในส่วนของ ไล่ได้แต่ชุดหน้าไปชุดหลังนะ
อ่าฮะ
โอเค ล้อเป็นโมลาดครับ
อ่าฮะโอ้โห
คู่แล้วประมาณ1,000-2,000เนี่ยจำไม่ได้แล้ว
อือฮะ
ซี่ลวด มินิซี่ลวดอลูมิเนียม
อือฮะ
ซี่ลวดชุบอ่ะ นั่นแหละแล้วก็จะมีดุม
ดุม
ข้างหน้านี่ฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้มีดุมครับ
ดุม อ๋อ
ครับผมดุมเบิกใหม่แล้วก็จะมีกระปุกหน้าไมค์ของเวฟ110เบิกใหม่ทั้งสาย นะครับเบิกใหม่แล้วก็จะมีตัวบูทข้างใน นะครับลองนิดนึงแล้วก็อาจจะมีแกนของน้าคม Nothing นะครับแล้วก็จะมีโช้คของโซนิกแท้ประมาณ 3-4-5 พันนี่แหละจำไม่ได้แล้ว
โอ้โห
โช้คเนี่ยโคตรแพงเลยไม่รู้เป็นอะไรแต่ว่ามันเป็นโช้คโซนิกเบิก แท้นะครับแพงมาก
โชคแท้ได้ไหมคะ
แพงกว่าเวฟอีก
เหรอ
เวฟอยู่ประมาณ 2-3 พันอันนี้ 3-4-5 พันเลย
มีส่วนไหมว่าเป็นรถที่หายากแล้วอ่ะ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
โช้คโซนิกไม่ใช่โช้ค KR
อ๋อ
อันนี้รุ่น KR
อ๋อ
โซนิกเรายังไม่มีเลยอยู่ที่ร้านช่างตัว แล้วก็จะมีฝั่งนี้ครับนี่ฝั่งนี้ก็จะมี spacer ครับอันนี้ต้องให้ลงกลึงเขาทำ spacer รองจานเพราะว่าจานตัวนี้มันใส่กับดุมนี้ไม่ได้มันต้องใช้ spacer
อือฮึ
จานมันเป็นจานของพวกที่เขาใส่รถแข่งกันอะ
อ่าฮะ
ฟังเสียงดีครับ ไม่ใช่ว่าหมุดเสียนะ อันนี้หมุดมันให้ตัวได้เพราะว่ามันจะต้องเข้ากับปั๊มนะครับ ก็คือเอาง่ายคือตัวนี้ เฮ้ยอะไรวะอะไรเพื่อน อันนี้
โหเปื้อนนิดเดียวก็ไม่ได้
โอยโอยโอย
จานนี้อยู่ประมาณ 43,000ตัวจานอยู่ 42,000 43,000จำไม่ได้ละประมาณนั้นนะครับก็เป็นจาน โมโต GP2 นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็นด้วง GP สลักทอง GP สลักทองนะครับ
ค่ะ
หัววาล์วพวกนี้ข้อต่อข้องอสายเอิญแท้หมด นะครับแล้วก็จะมีอันนี้ที่พี่มาเด่นทำให้เป็นตัวยึดสวยๆโกโก้หน่อย
อ่าฮะ
spacer ก็ลงกลึงทำให้ครับ ลงกลึงทำให้ นะครับผมประมาณนั้น spacer 1,200 3,000มั้งจำไม่ได้ละนะครับ แล้วก็ ต่อมาเป็นชิวหน้าแล้วก็น็อตแต่ง จานก็มีน็อตแต่งนะครับจานมีน็อตแต่ง
อืม
ไอตัวปั๊มด้วง GP สลักทองนี่อยู่ประมาณ 45,000
โห
ประมาณ 45,000ใช่ 45,000พวกสายพวกนี้อยู่ประมาณ 20,000
สาย20,000
เนี่ยทั้งหมดเนี่ยแล้วก็วาล์วปลดจะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือวาล์วปลด นี่ข้างล่าง
อือฮะ
นี่คือวาล์วปลด วาล์วปลดจะซ่อนไว้ตรงนี้เพราะว่าใส่ด้านล่างไม่ได้เพราะว่ามันจะใหญ่เกินไป
อ๋อ อ่าฮะ
ก็เลยเอามาใส่ข้างบนแหวกแนวนิดนึงครับอันนี้แหวกแนวนิดนึงนะครับผมอันนี้วาล์วปลดนี่ก็เนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับ
อ่าฮะ
รวมทั้งเส้นเลย เพราะว่า ใช่เพราะตอนแรกอะซื้อมาใส่เวฟแต่เวฟมันไม่ได้ทำสักทีผมก็เลยเอาไปใส่ KR นะครับ ชุดหน้านี่ก็เอาง่ายๆประมาณ100,000
โอยโอยโอย
โอ้ 100,000
น่าจะเกินอ่ะผมว่าน่าจะเกินแล้วก็ชุดบนนี่จะมี ลอสซี่หมุดทอง เบิกใหม่ นะครับมือหนึ่งอันนี้ก็มือหนึ่งนะ มือหนึ่ง
อ่าฮะ
มือหนึ่งอันนี้ก็มือหนึ่ง มือหนึ่งหมดเลยนี่ก็มือหนึ่ง นะครับไอตัวนี้อยู่ประมาณ 60,000ว่าจำไม่ได้แล้ววะ
อืม
เฮ้ยไม่ถึงวะ 55,000 55,000หรือ 58,000นี่แหละจำไม่ได้แล้ว
ห้า ตัวนี้นะคะ
ตัวนี้ใช่ลอสซี่หมุดทองที่เอาไว้ใส่พวก S พันอ่ะแต่ว่าอันนี้มันไม่ได้ใส่ S พันไง
อ๋อเอามาใส่อ่า
ส่วนอันนี้เป็นประกับ RM ครับ ประกับ RM ก็อยู่ที่10,000 กว่าบาท14,000
อืม
ครับ แล้วก็จะมี อันนี้ต้องซื้อแยกนะอันนี้ฝา แอนประมาณ1,800ฝาแอนคือตัวนี้ตัวเอง
ตัวนี้1,800
ใช่ตัวนี้1,800แล้วก็ ไอตัวนี้ประมาณ800หรือ 1,200เนี่ยแหละจำไม่ได้ละไอตัวกระปุกชามันต้องซื้อแยก ใช่
อือ
ครับผมแล้วก็จะมีฝั่งนี้ครับเกลสปีด มือคลัตช์เกลียว speed ก็ปรับได้ในตัวนะครับปรับยังไงก็แล้วแต่ความถนัดแต่นี้ผมปรับไว้ที่ความถนัดของผมแล้วนะครับ ก็เกลียว speed อยู่ประมาณ10,000 กว่าบาท10,000 กว่าบาทครับผมตัวนี้นะครับ ไล่น็อตนะครับทั้งหมดเลยนะข้างในใส่น็อตหมดเลยนะครับ นู่นตรงคอโช้คนู่นนี่นั่นอ่ะเป็นคอบิเนียมนะครับผมเป็นคอบิเนียมทั้งหมดเลยอันนี้คอบิเนียมแล้วก็กลึงนิดหน่อย นี่นะครับคอบิเนียมแล้วกลึงนิดหน่อยนะครับผมจะมีกลึงนะครับส่วนน็อตไม่ต้องถามครับทุกจุดจริงๆครับไล่น็อตนะคมทั้งหมดเลยนะครับแล้วจะมีตัวกลางครับ โช้ค Öhlins ตัวกลางปรับ rebound ได้ ปรับความหนืดความแข็งได้แล้วแต่เราชอบแล้วแต่เราถนัดนะครับผมชุดสีก็ประมาณนี้ ชุดสีเป็นชุดสีแท้ครับ ถังแท้ถังใหม่เบิกใหม่หมดโครงเอาไปทำ นะครับเอาไปทำมานะครับผมแล้วก็เลาะไล่เบานิดหน่อยแต่ไม่เยอะนะครับเห็นไหมข้างใน อันนี้ก็ไล่เบามานิดหน่อย ส่วนเครื่องนะครับสเต็ปก็จะ เป็นลูก59นะครับผมชัก 1.5 คาบูหัวใจ นะครับผม คาบูหัวใจแท้นะครับนี่แล้วก็ไล่น้ำมันออกเทน100นะครับออกเทน100นะครับผม ก็จะมีหัวปลดนะครับตัวสายน้ำมันนะครับผมเอาไว้แบบเวลาเราไม่ขี่เราก็ปลดออกเวลาเราจะขี่เราก็เสียบเข้าไป
อันนี้อะไรอะคะ
ก็เป็นตัวกรองน้ำมัน
น้ำมัน อ๋อ
ใช่
อันนี้ใช่น้ำมันเครื่องบินไหมคะไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่แล้ว
อ๋อน้ำมันเครื่องบิน
ใช่น้ำมันเครื่องบินออกเทน100ก็ในถังก็ซื้อมาอันนี้50 ลิตร ซื้อมาก็ ลิตรละ8-90นะครับ แต่อันนู้นอ่ะ200 ลิตร นี่200 ลิตร นี่200 ลิตรก็คือเล่นแบบจริงจังเลยอะนะครับ ก็สเตอร์ชุดสเตอร์เกียร์ยงพวกนี้ก็เบิกใหม่หมดทุกอย่างนะครับทุกจุดเอาง่ายๆคือเบิกใหม่หมดนะครับ นะ ขาตรงขาตั้งเบิกใหม่โช้คสเตอร์จะเป็น13นะครับข้างหลังเป็น30เท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะน่าจะ33หรือเปล่าไม่มั่นใจแต่เป็นรถโลนะครับรถโล200 เมตรประมาณนั้นโล2นะครับโล2ก็ max speed ในน้ำหนัก90โลของผมนะครับ ประมาณนั้นนะครับส่วนยางก็จะเป็นยาง แบทแลกนะครับผมนี่ นะครับเห็นไหมเอ่ย แสงไม่ค่อยมีเลยนะครับแบทแลกฝั่งนู้นจะเห็นไหม นี่นะครับ เป็นยางเอาไว้ออกทริปนะครับผมไม่ได้ยางแข่งนะครับยางเอาไว้ออกทริปดุมหลังเป็นดุมแดดครับ กึ่งนิดหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนเบรกหลังจะใช้เป็นดัมนะครับไม่ใช้เป็นดิสเพราะว่ารถจะไล่เบานิดนึงแต่ว่าอันนี้ยังเป็นรถหนักนะยังถือว่ายังเป็นรถหนักนะครับผมเพราะว่าโครงเลาะไม่เยอะนะครับโช้คก็จะเป็น YS ครับ YS นี่ตัวนี้
ชอบการแต่งที่แบบว่าดูเรียวมากขนาดท่อยังดูเหมือนแบบ smooth ไปตาม
ท่อก็ของน้าแดงบางทรายครับ นะท่อของน้าแดงบางทรายเบาะซิ่งครับเบาะบาดเรียบร้อยนะครับเครื่องฝาแข้งเบิกใหม่หมดนะครับทุกจุดเอาง่ายๆเบิกใหม่หมดเลยทั้งคันนะครับ ก็ประมาณนี้ ราคารวมทั้งคัน
นี่คือ ราคารวมทั้งคันนี่ประมาณเท่าไหร่อะคะพี่เบล
ทั้งคันที่ผมเคยคำนวณอยู่ประมาณเกือบ400,000
โหแพงกว่ารถ เกือบ 20เท่าอ่ะ
ไม่รวมราคารถนะตอนซื้อ 33,000ไม่รวม
โอ้โห
อันนี้คืออะไหล่แต่งกับ ที่ modify ไปในเครื่อง
แต่งเท่านี้ซื้อ30,000แต่งไป300,000
แต่งไป300,000 380,000 350,000ประมาณนั้น
โอ้โห
ครับ
คือต้องชอบจริงๆนะแล้วก็ต้องชอบมากๆด้วย
ใช่เพราะว่ารถพวกนี้เอาขี่ไกลไม่ได้
อย่างที่พี่ปายบอกค่ะสมฉายาใช่ไหม
ยังไง
ฉายาเบลโอนไว
โอ้ อันนี้คือขี่ไกลไม่ได้ขี่สัก 100-200 โลได้แต่ขี่เป็นพันๆโลไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่ามันเปลืองน้ำมัน
อ๋อ
น้ำมันลิตรละ 90
ถ้าจากใต้ไปเหนือเนี่ยไม่ได้ ไกลเกินเนาะ
น้ำมันน่าจะหมด หลายหมื่น
โหเป็นหมื่นเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่าน่าจะ
โอ้
เป็นหมื่นอ่ะ
เพราะใช้น้ำมันเครื่องบินนี่เนาะ
แพงน่าจะประมาณ น่าจะเป็นหมื่นอ่ะ น้ำมันอ่ะ
โห สุดนะ
คิดว่าน่าจะเกินด้วยซ้ำเพราะว่าไอตัวกระป๋องนี้ก็1,800นะ เอลอ่ะ
เอว
ผมใช้ของเอลน่าจะ1,800
อือหือ
ประมาณ
สุดนะ ก็สรุปแล้วที่คันนี้ประมาณเกือบ400,000
ครับ ใช่
ก็ สุดนะคะ
สุดดีทะเลาะกับมึงด้วย
<laughs> ก็นั่นแหละต้องคนรักรถแล้วก็ชอบจริงๆอะไรอย่างนี้นะคะ
ประมาณ350,000แต
อืม่
จริงๆมันมีรายละเอียดยิบย่อย
ที่ไม่บอกให้เขารู้ใช่ปะ
มันก็บอกนะแต่มันบอกไม่หมดมันมีรายละเอียดแบบเยอะมากแผงไฟกล่องจานแบบข้างในเนี่ยโคตรเยอะเลย
อ๋อ
ใช่โดนเยอะมาก190หน้าไมค์ก็ นั่งขับ200
นั่งขับสองคือจะขับให้ดูสักนิดนึงไหม
ไม่ได้เอากุญแจมา
อ๋อ โอเค ก็เดี๋ยวก็ฝากพี่เบลปิดคลิปให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคนดูคลิปนี้จบแล้วนะคะอย่าลืม add ไปที่ @789funG ค่ะบอกได้เลยนะคะว่าผิดหวังมาจากค่ายไหนนะคะที่ @789funG ค่ะจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังรายได้เสริมรอคุณอยู่นะคะ
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ขอให้เมียหน่อยเร็ว
ขออะไร
ขอยอด sub
ฝากกดไลค์ฝากยอด sub ให้เจ๊ปายด้วยนะครับหวังว่าอนาคตเจ๊ปายอาจจะ จัดพวกสายพานที่แบบมือหนึ่งมาให้ทุกคนได้ดูนะครับอย่างพวก Aerox PCX X Max
โอ้โหโอ้โห
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันกับน้องบุญรอดนะครับผมไว้เดี๋ยวมีวันว่างๆเดี๋ยวจะออกไปขี่ให้ดูใหม่เพราะตอนนี้กำลังเห่อรถใหม่อยู่ X Max แม่งอย่างแรง
ก็เดี๋ยวไปติดตามชม X-Max ของพี่เบลที่ช่องเบลวิกึกันนะคะโอเคขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย
ดูด้วยใส่เสื้ออะไรวันนี้
โอ้โหเต็มที่นะวันนี้ต้องไม่ได้ว่าคันเดียวแน่นอนนะเขาว่า
And y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm alone, yeah. When everybody thinks they know ya, and y'all don't even know I own ya. And now I'm ready to I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning.